ก็ห่วงคุณแม่แหละนะคะ เรียกได้ว่าคู่ของแม่โบว์ แวนด้านะคะ แล้วน้องมะลิ พาขวัญก็เป็นคู่แม่ลูกที่น่ารัก แล้วก็ตัวติดกันมากๆเลยทีเดียว ล่าสุดนะคะแม่โบเปิดเผยเรื่องราวของหัวใจ ที่งานเนี้ยลูกสาวออกใบสั่งบอกว่าแม่ห้ามมีแฟนซะด้วยค่ะ โดยแม่โบนะคะเผยว่าเรื่องความรักตอนนี้เนี่ยไม่มีเข้ามาเลย ไม่ได้คุยกับใครเลย ไม่มีใครเข้ามาจีบ ถามว่าเปิดใจไหมเจ้าตัวบอกว่าก็ไม่ได้ปิดนะ แต่ว่าจะให้เราคุยกับเด็กเนี่ยมันก็ไม่ใช่นะคะ จะให้คุยกับวัยเดียวกันหรืออายุมากกว่า เขาก็มีลูกมีเมียกันไปหมดแล้ว คงไม่เจอใครแล้ว คือมันไม่มีเข้ามาจริงๆ ก่อนหน้านี้เนี่ยโบก็เคยถามมะลิเล่นๆนะว่าแม่เหนื่อย แม่อยากมีใครมาช่วยดูแลมะลิก็บอกว่าไม่ได้ งานนี้แม่โบก็เลยหันไปถามลูกสาวอีกครั้งนะคะ บอกว่าแม่มีแฟนได้ไหมซึ่งน้องมะลิก็พูดเสียงดังฟังชัดเลยนะคะ บอกว่าไม่ได้หนูหวง แม่ไม่ต้องมีใครแล้ว เพราะว่าแม่มีพ่ออยู่แล้ว และหนูก็จะไม่มีแฟนเหมือนกันจะอยู่กับแม่ค่ะ ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ